อย่าทำธุรกิจนะคะ ถ้ายังใช้ 3 ข้อนี้อยู่ จริง ๆ หลาย ๆ คนคงรู้จัก 4P เนาะซึ่งจริง ๆ แล้วโมเดลธุรกิจที่ดีมากในสมัยก่อนนั่นคืออะไร Product Price Place แล้วก็ Promotion คืออะไร บางคนบอกโอ้โหครูไม่เข้าใจเลย เอาง่าย ๆ สินค้าดีอยู่ในสถานที่ที่ดี มีราคาที่ดี แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วย คุณรู้ไหมว่าถ้ายุคนี้คุณใช้ 4P นี้เจ๊ง เพราะเจ้าใหญ่ทำได้หมดแล้ว เราคนตัวเล็ก เราคนธรรมดาจะทำธุรกิจแบบนั้นได้ยังไง นี่เลยบอกเลยว่า คุณเกิดถูกยุคแล้ว เพราะเราจะไม่ใช้สูตรนั้นอีกแล้ว คุณรู้ไหมว่าตอนนี้นิดหน่อยพักอยู่ในที่พักที่เชียงราย ที่ไกลโคตรๆและไม่มี 4P อันนี้หมดเลย ไม่มีสักอัน เพราะอะไร product นี้เป็นสถานที่ที่อยู่ไกลมากๆ ต้องนั่งรถ 4 wheel ขึ้นมา แล้วก็ลำบากด้วยกว่าจะขึ้นมาถึง product ก็อยู่ห่างไกล ราคาก็ไม่ได้ลดด้วย ห้องนี้ก็สตาร์ทที่หมื่น up นึกออกไหมไม่มี 4P นี้อยู่เลย แต่สิ่งที่มีคืออะไรรู้ไหม เขาทำให้คนเห็น คือมีการตลาดเนี่ยจะมาหาที่พักที่เชียงรายจริงๆ เคยพักมาหลายที่แล้ว แต่ละที่ไกลหมดเลย สิ่งที่หน่อยจะบอกคุณก็คือ อันเนี้ยนี่หน่อยแค่ search ใน Facebook แล้วที่พักอันเนี้ยนี่หน่อยบอกเลยนะว่าแค่แตกต่างและถ่ายรูปสวย เรื่องเงินไม่ได้มานั่งดูเลยว่าเท่าไหร่ แล้วไม่รู้ด้วยว่าตอนที่มาถึงนี่ต้องนั่ง 4 wheel ขึ้นมาลำบากด้วยนะ แต่พอเข้ามาแล้วโคตร happy เลย ถึงแม้สถานที่จะอยู่ไกล ราคาจะไม่ได้ถูก แต่คุณดูเดี๋ยวพามาดูนิดนึง ให้ดู ที่พักแบบนี้อยู่บนดอย มีสระว่ายน้ำแบบนี้นึกว่าอยู่สมุย แล้วก็ทุกอย่างดีมาก ให้ pan ให้ดูตรงประตูนิดนึง อันนั้นเป็นอีกห้องนอนหนึ่งที่โอ้โหถ่ายแบบมีอ่างอาบน้ำมีอะไรเยอะแยะมาก คุณรู้ไหมว่าอันนี้คือไม่มี 4P อีกแล้ว อันนี้ใช้แค่โซเชียลมีเดียล้วนๆ แล้วการก่อสร้างของเขานะ ขึ้นมารถกระบะทีละอัน นี่หน่อยถึงบอกว่าจริง ๆ แล้วยุคนี้นะ ถ้าคุณมีของดี คุณแค่ทำให้คนเห็น เขาใช้ Facebook นิดหน่อยแค่ search ว่าที่พักเชียงรายเจอเขาเลย แล้วก็มาเลยลุยเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสถานที่อยู่ตรงไหนต้องขึ้น 4 wheel มาไม่เคยรู้เลย มีโปรโมชั่นหรือเปล่าไม่ได้สนใจจะมาวันนี้จะพักวันนี้ ต่อไปต้องเป็นแบบนี้ แล้วการตลาดยุคเก่าใช้ได้ในธุรกิจยุคเก่า ไม่เหมาะกับธุรกิจยุคนี้ถ้าคุณไม่ใช่เจ้าใหญ่ และนี่หน่อยรู้สึกว่าที่เนี่ยโชคดีมากก็เป็นลูกหลานของคนที่เคยอยู่หมู่บ้านที่นี่เข้าไปเรียนในเมืองแล้วก็กลับมาสร้าง แล้วเขาก็ให้คนในหมู่บ้านได้มีงานทำคนในหมู่บ้านได้มาเสิร์ฟ tea time นิดหน่อยสั่งอาหารจากคนในหมู่บ้าน ที่ตรงนั้นก็เกิดรายได้ แล้วคุณคิดดูดิว่าถ้าแบบเนี้ยลูกหลานเรามีความรู้จริง ๆ เรียนออนไลน์กันก็ได้อะเดี๋ยวนี้แล้วเอาความรู้ไปเผยแพร่ไปทำให้ที่บ้านตัวเองเจริญ คุณว่าประเทศนี้จะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นนิดหน่อยถึงบอกว่าจริงๆ เรียนฟรีกันนิดหน่อยใน YouTube ก็ได้หรือเรียนกับใครก็ได้ใน YouTube เริ่มจากตรงนั้นก่อน แล้วโอเค ถ้าคุณแบบเฮ้ยอยากลงทุนเว้ยอยากเข้าใจว่าธุรกิจโลกใหม่ๆ มันจะเป็นยังไง แต่ยุคถัดไปคือเราจะใช้ AI มาช่วยกับโซเชียลมีเดียถ้าใครรู้ก่อน get ก่อนรวยก่อน เพราะฉะนั้นนี่เป็นสัมมนาใหญ่นะที่ราคาที่ทุกคนจับต้องได้เลยราคาเจอตัวนี้หน่อยปกติหลักหมื่นถึงหลักแสน แต่วันนี้สัมมนานี้ 7 พฤษภาที่จะถึงนี้สัมมนาใหญ่จัดยิ่งใหญ่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ไหนเคยมีมา เนื้อหาจัดเต็มและคุณเอาไปใช้ได้จริงไม่ต้องกลัวยาก หรือจะลงเป็นออนไลน์ก็ได้ที่ใครที่อยู่ห่างไกล หรืออยากลงมาเจอตัวด้วยแล้วได้ดูออนไลน์ย้อนหลังด้วยเพิ่มแค่ 1,000 บาท มาเจอกันหรือใครบอกเอ้ยไม่สะดวกคุณดูออนไลน์ไปก่อน เรียนกับใครก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้คุณสามารถพัฒนาที่ของคุณได้ 1 น้ำดีในประเทศนี้ที่จะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คน โอเค เพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะ ทักได้ที่ LINE แอดครูนิดหน่อยนะ ผ่อน 0% 10 เดือนได้ บัตรเครดิตได้ ออกใบกำกับภาษีได้ แอดครูนิดหน่อย @KRUNIZZNOI Z สองตัวนะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย